คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณวิเคราะห์ตัวเลข โดยคำนวณจากสถิติย้อนหลังเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ คลิปนี้เรามาเจอกันในแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ ประจำวันที่ 12 กันยายน 2565 ค่ะ สูตรแรกที่เราจะมาดูนะคะ จะเป็นสูตรปักหลัก 10 ล่างกันค่ะ 10 ล่างนะคะ สูตรเราใช้หลักร้อยบวกหลัก 10 บน บวกกันได้เท่าไหร่แล้วนำมาวางและบวก 1 คงที่ค่ะ สูตรเราคำนวณได้ 7892 นะคะเมื่อต่อมาผลรางวัลออก 40884 8 เข้าไปที่ 10 ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้ 4569 ผลรางวัลออก 10451 5 เข้าไปที่ 10 ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้ 1236 ค่ะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก 49814 1 เข้าไปที่ 10 ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้ 3458 ค่ะผลรางวัลออก 36683 8 เข้าไปที่ 10 ล่างนะคะ เรามาดูงวดต่อมาค่ะ คำนวณได้ 9014 นะคะ ผลรางวัลออก 96449 4 เข้าไปที่ 10 ล่างค่ะ เรามาดูการคำนวณของวันนี้กันเลยนะคะ9บวก6เป็น 15 ใส่ 5 5บวก1เป็น 6 6บวก1เป็น 7 7บวก3เป็น 10 ใส่ 0 10 ล่างนะคะ 10 ล่างเราคำนวณได้ 5670 ค่ะ ไปคำนวณหน่วยล่างกันต่อเลยนะคะ ปักหลักหน่วยล่างค่ะ หน่วยล่างหรือว่าร้อยบนนะคะ ใช้ตัวเดียวกันเนาะสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวกหลัก 10 ล่าง 1 ครั้งบวก 4 คงที่คำนวณได้ 457 นะคะ 457 ผลรางวัลออก 40884 4 เข้าไปที่หน่วยล่างงวดต่อมาคำนวณได้ 013 ผลรางวัลออก 10451 1 เข้าที่หน่วยล่างงวดต่อมาคำนวณได้ 124 นะคะ ผลรางวัลออก 49814 4 เข้าไปที่หน่วยล่าง งวดต่อมาคำนวณได้ 346 ผลรางวัลออก 36683 3 เข้าไปที่หน่วยล่างงวดต่อมาคำนวณได้ 891 ผลรางวัลออก 96449 9 เข้าไปที่หน่วยล่างเอามาดูการคำนวณกันค่ะ 9 บวกกัน 2 ครั้งได้ 18 18 บวก 4 เป็น 22 นะคะ 22 บวก 4 เป็น 26 ใส่ 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 หน่วยล่างเราคำนวณได้ 6 7 9 ค่ะ เราจะไปต่อกันที่ 10 บนกันนะคะ 10 บนนะคะ 10 บนสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกัน 4 ครั้งบวกได้เท่าไหร่นำมาวางแล้วบวก 4 คงที่ เราคำนวณได้ 4890 ผลรางวัลออก 40884 0 เข้าไปที่ 10 บนค่ะงวดต่อมาคำนวณได้ 6012 ผลรางวัลออก 10451 0 เข้าไปที่ 10 บนงวดต่อมาคำนวณได้ 4890 ผลรางวัลออก 49814 9 เข้าไปที่ 10 บนค่ะ งวดต่อมาคำนวณได้ 6012 ผลรางวัลออก 36683 6 เข้าไปที่ 10 บน งวดต่อมาค่ะคำนวณได้ 2678 ผลรางวัลออก 96449 6 เข้าไปที่ 10 บนนะคะมาดูการคำนวณงวดประจำวัน ที่ 12 กันค่ะ 9 บวกกัน 4 ครั้งได้ 36 นะคะ ใช้ เลขหลักหน่วยนำ 6 มาวาง 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 เป็น 1 1 บวก 1 เป็น 2 เราคำนวณหลัก 10 บนได้ 6012 นะคะ ไปดูปักหลักหน่วยบนกันต่อค่ะ หน่วยบนสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวก 8 คงที่นะคะคำนวณได้ 0238 ผลรางวัลออก 40884 8 เข้าที่หน่วยบนงวดต่อมาคำนวณได้ 6894 ผลรางวัลออก 10451 4 เข้าที่หน่วยบนนะคะงวดต่อมาคำนวณได้ 0238 ผลรางวัลออก 49814 8 เข้าไปที่หน่วยบน งวดต่อมาคำนวณได้ 6894 ผลรางวัลออก 36683 6 เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะงวดต่อมาคำนวณได้ 4672 ตัวนี้ หลักหน่วยบนเข้าไปที่เลข 4 เนาะผลรางวัลออก 96449 มาดูการคำนวณงวดนี้กันค่ะ 9 บวกกัน 2 ครั้งได้ 18 18 บวก 8 เป็น 26 ใส่ 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 5 เป็น 14 ใส่ 4 หน่วยบนเราคำนวณได้ 6894 ค่ะ เราจะไปดูการจับคู่ 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะคะ จับคู่ 2 ตัวล่างจะได้ 16 ชุดนะคะก็จะมี 56 57 59 66 67 69 76 77 79 06 07 และ 09 นะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะเน้นไปที่ 6 ชุดนะคะก็จะมี 07 57 67 76 77 และ 79 ค่ะเอามาดู 2 ตัวบนกันค่ะ 2 ตัวบนนะคะ เราก็จับคู่กัน 10 บนหน่วยบนได้ 16 ชุดนะคะก็จะมี 66 68 69 64 06 08 8 09 04 16 18 19 14 26 28 29 และ 24 นะคะ ส่วนตัวเน้น 6 ชุดเหมือนกันค่ะ ก็จะเน้นไปที่ 06 26 66 28 68 และ 08 นะคะ ส่วน 3 ตัวค่ะ 3 ตัวนะคะแอด จับให้ 6 ชุดนะคะ เน้นไปที่ 3 ชุดนี้ค่ะ ก็จะมี 606 628 แล้วก็ 666 นะคะ เลขต่อ ส่วน 4 ตัวค่ะ 4 ตัวก็จะเป็น 7628 กับ 7666 นะคะ ส่วนใครที่ชอบ ตัวรูดนะคะ รูด 8 รูด 4 นะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรทุกสูตรรอวันหลุดเสมอค่ะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ